ฮีโร่ใหม่ Billow เป็นอะไรกับดอเรีย เป็นพี่ชายดอเรียไหม หรือจะเป็นแฟนใหม่ดอเรีย หรือจะเป็นเผ่าเดียวกันก็ได้เพราะว่ามีครีบ คลิปนี้มีคำตอบ ก่อนจะเข้าไปรับชมเนื้อหาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ อย่าลืมไปกดติดตาม YouTube นะจ๊ะ เผื่อ TikTok มันไม่ feed Billow มีพี่น้องอีก2คน พวกเขาถูกรับเลี้ยงโดยกะลาสีคนหนึ่งในโรเซนเบิร์กตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย โดยทำงานเป็นเด็กฝึกงานในกองเรือล่าสมบัติ สบายไหมก็สบายดี แค่ว่าต้องจ่ายค่าตอบแทนส่วนหนึ่งให้กับเจ้าของเรือ ค่านายหน้านั่นแหละ แต่ค่อนข้างจะยากสำหรับ Billow ที่ตอนนั้นยังตัวเล็กตัวน้อยที่สุดอยู่ โดยต้องมีพี่ชายแล้วก็คนดูแลพิเศษอะนะ จนกระทั่งเริ่มโตเข้าสู่วัยรุ่น แต่ในสายตาพวกพี่ชายเขาก็ยังคงเป็นคนที่ขาดความกล้าหาญและความสามารถ Billow อยากจะพิสูจน์ตัวเองเลยตัดสินใจเดินทางไปที่อ่าวแห่งความตายที่จะมีพวกอสูรกายโผล่ขึ้นมาบ่อยครั้ง เพื่อที่จะตามหาสมบัติและเอาไปให้พวกพี่ชายและคนอื่นๆ จะได้รู้ว่าผมมาโคตรเก๋า ใช่ค่ะ ชิบหายแน่นอน เมื่อ Billow เข้าสู่อ่าวแห่งความตายเขาต้องเผชิญหน้ากับอสูรกายทะเลอย่างเยอะแบบโคตรเยอะจนได้รับบาดเจ็บสาหัส หนีหัวซุกหัวซุนไปที่ซากโบราณสถาน ระหว่างทางก็หยิบมีดสองเล่มที่ปักอยู่ในอสูรกายตัวใหญ่ และทันใดนั้นวงเวทโบราณก็เริ่มทำงาน Billow ถูกขังไว้ที่นั่น บาดเจ็บก็บาดเจ็บ ยังมาโดนขังอีก พวกปีศาจก็กำลังไล่มา เขากำลังจะสิ้นหวัง แต่แล้ววิญญาณของอสูรกายทะเลที่อยู่ในมีดก็ปรากฏตัวขึ้น และพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้กับ Billow ข้าจะมอบพลังให้เจ้า ฟื้นฟูร่างกายของเจ้าและทำให้เจ้าแข็งแกร่งพอจะออกไปจากที่นี่ แต่แลกกับคำสาบานที่แกจะต้องช่วยข้านั้นล้างแค้น แค่ฟังก็รู้แล้วว่าชิบหาย แต่ Billow ไม่มีทางเลือกอสูรกายกำลังจะมา เขาจึงต้องตกลง โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าไอ้สิ่งที่มันต้องการจะเข่นฆ่านั้น นักล่าสมบัติคือสิ่งที่มันต้องการชีวิต คุณจำได้ไหมว่า Billow ทำงานอยู่ที่ไหน ซอยจุ Billow กลับไปที่โรเซนเบิร์กพร้อมกับสมบัติมากมาย นักล่าสมบัติที่นั่นต่างอิจฉา Billow ที่สามารถรอดจากอสูรกายด้วยตัวคนเดียว เขาจึงวางแผนที่จะกำจัด Billow และฮุบสมบัติเอาไว้ น่าเสียดายที่พวกเขาทำได้แค่คิด คำสาบานคือคำสาบาน พูดแล้วไม่อาจคืนคำ Billow ถูกครอบงำโดยอสูรกายทะเล เขาใช้ดาบคู่ในมือโจมตีเหล่านักล่าสมบัติอย่างไม่เลือกหน้า นั่นรวมถึงพี่ชายทั้งสองของเขา เมื่อมีสติขึ้นมาอีกทีหนึ่งเขาก็พบว่าฐานของนักล่าสมบัติถูกทำลายไป เขารับไม่ได้กับสิ่งที่ตัวเองทำ จึงต้องหนีจากโรเซนเบิร์กไปที่แลมโบส แต่ในระหว่างนี้อสูรกายทะเลก็พยายามจะยึดร่างของเขา เขาพยายามต่อสู้ ไม่ให้มันยึดร่างของเขา และมันมีครั้งหนึ่งที่เขาต่อสู้กับอสูรกายทะเล ก็มีทหารรับจ้างที่กำลังสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับ คดีนักล่าสมบัติที่ม่องเท่งกันไปยกแก๊ง ไม่รู้ว่าคุยกันยังไงนะ เอาเป็นว่าบวกกัน แล้ว Billow ก็โดนจิ้มลงทะเลไป และเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากหญิงสาว
Merfolk, merfolk.
คำนี้มาจากภาษานอร์เวย์นะ ถ้าแปลไทยออกมาจะได้คำว่าชาวเงือก ใช่ค่ะ ดอเรียมาช่วย Billow ได้ทัน ก็น่าจะหมายถึงดอเรียแหละ มันไม่มีเงือกตัวอื่นแล้วไง ดอเรียรับรู้ได้ถึงวิญญาณอสูรกายที่อยู่ในตัวของ Billow อย่างบ้าคลั่ง เธอได้ช่วยเขาควบคุมมันได้ชั่วคราว เมื่อเวลาผ่านไปการที่มีวิญญาณร้ายอสูรทะเลอยู่ในร่างกายของเขาทำให้ร่างกายของ Billow นั้นเปลี่ยนไปดูเหมือนกับอสูรทะเลมากขึ้น เขาไม่อยากจะเป็นอสูรร้ายจึงตัดสินใจออกเดินทางไป แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การตามล่าสมบัติ แต่เป็นการทำลายพันธสัญญาที่เขาได้ให้ไว้กับอสูรกายนั้น จะได้หลุดพ้นจากการควบคุมของมัน ข้อมูลเพิ่มเติม Billow วันเกิดไม่ระบุ สูง 180 เซนติเมตร บ้านเกิดไม่ระบุ ตำแหน่งนักล่าสมบัติในทะเลลึก ข้อมูล Billow มักจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เสียงกระซิบของอสูรทะเลทำให้ Billow นั้นมักจะได้ยินอะไรแปลกๆ ข้อมูลลับ Billow ภายใต้การควบคุมของปีศาจทะเลทำให้เขาเคยโจมตีบอลไฮและบอนนี่อย่างลับๆ เสียงเพลงของดอเรียทำให้เขานั้นรู้สึกสงบจิตสงบใจ Billow และอาต้ามีความรู้สึกร่วมเกี่ยวกับอดีตของซึ่งกันและกัน คาดการณ์ว่าอาต้าน่าจะให้ feel แบบนักล่าสมบัติ ซึ่ง Billow เคยเป็นนักล่าสมบัติอะนะ และนี่คือประวัติของ Billow ฉลามนั้นชอบงับคุณ ส่วนผมนั้นจะสวบคุณงับ ประวัติถือว่าใช้ได้มีเชื่อมกับดอเรียนิดหน่อย ก็หวังว่าพี่แกจะทำลายพันธสัญญาได้นะ ต้องดูต่อไปในอนาคตว่าจะมาเล่นเรื่องให้ Billow นั้นหลุดพ้นจากพันธสัญญาหรือจะปล่อยเบอร์เหมือนอาณาจักรมังกรอะนะ หวังว่าจะชอบกันนะ ไม่ได้ทำคลิปประวัติตัวละครนานมากแล้วเนี่ย เอาแหละ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ไฮเนอร์มึงรีบเข้าก่อนที่เวียดนามจะออกโดจินเถอะนะกูกราบแหละมันชงกันไม่หยุดเลยเนี่ย